ผ่อนงามผู้ใด่อนงามพิลวันเด้อจอบน้อยนะไ่อยากพ่อนจัเลยนี่โอ้ดิพ่อนงามเท่บ้านว่านะบ่นดิเบิ่งคุณไม่วานเลยอย่างเิ่งจะแเเด้อคนแงานเน้อน បងៗអីយ៉ាយប់28ខែ10ឆ្នាំ2022មកជួយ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  นั่งล่องพี่หัวแล้วบอกสักลูกแป๊ลูกแป <laughs> ๊ <laughs> ไอ้โซมปะแล้วเลยขมิ้นมีนักรอกนี่นักรอบแล้วดวงใหม่นะครับผมอุบ่ากีบได้เจ้าหัวอยู่ข้างๆาออเืภาษาลาวว่าออเนี้นปัญหาโอเคอันนี้อันนี้ดีใจเลยเมียบอมามันนี่ดีใจโอ้ยสุดใจล้ ดเ,เดี๋ยวบมาชุดแกนเลยเดงเด้งพี่เดงเข้ามาเดงชีารดีแบบ๋ให้เรา้ว่าเป็นโอเคแล้วมาวันแล้วว่าให้นราว่าไปร <c oughs> นลูกนึ่ันี่ถ้นี่ทาง,งโค้งางรอกแล้วดวงไม่สวดบ่สวดบ่สวดบ่สวดลูกสามนี่สวดแท้ย่นี่ลาวทีนี้เขาสวดแท,ท้ี่นี่นี่ อันนี้ของแท้อันนี้ลูกพี่คนสีดเอ้เฮ็ดเฮ็ดี่โอ้ยลงชาางันอย่างเลยกวดปดไหล่เป็นไฟเลยนี่เอาบาโคดใจแจกึเงินอาบะเบงมะลำมันเนี้ยอาคูแฟ่เ์ The ่าเชี่ยวไทยเมียสักเมืองสโมงเีย้ยมัมาจะสามโมงพุนให้มันจะายสามยังดีเพราะว่าเมียในตุ้ไปลมเราเราเลยบนลรืมเรี้องเมืองโอ้โ้โหโอ้โหโอ้้ออ้ mãi bên cửa nhà mua mang ra. Cơn gió ai thắt có một những chuyện chẳng ai 哎，各位，快。位。 นอนไม่ต้องให้รอหลายปีเตรมตัวนี้ไปพี่ขอรักเพี้นี้จะมีก็ยอยรักแท้ต้องเข้าใจกันแล้ารอนังมั้ยให้รักของพี่เพื่อนี้ต้องรอง